ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระกำแพงอู่ทอง วังพาน วังพาน หรือบางพาน เป็นเมืองเก่าสมัยสุโขทัย เมืองบางพานเป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี เมืองหนึ่งที่น่าศึกษาอยู่ในเขตอำเภอพานกระต่าย เป็นเมืองที่สำคัญและเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี หรือก่อนหน้านั้น หลักฐานจากจารึกนครชุม ซึ่งจารึกเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย ในสมัยพระมหาธรรมาราชาธิไทย จารึกไว้ว่า พิมพ์เอารอยตีนอันหนึ่ง ประดิษฐานไว้ในเมืองบางพาน เหนือจอมเขานางทอง ซึ่งหมายถึงการนำรอยพระพุทธบาทจำลอง มาประดิษฐ์ไว้ที่เขานางทอง เมืองบางพาน แสดงว่าเมืองบางพานเคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เมื่อทำการขุดแต่งเมืองบางพานได้พบพระพิมพ์หนึ่งซึ่งงดงามมาก มีลักษณะคล้ายพระพิมพ์สมัยอู่ทอง พุทธลักษณะเป็นปางมารวิชัย บางพิมพ์เป็นปางสมาธิ มีทั้งเนื้อดิน เนื้อชิน และเนื้อว่าน เป็นลักษณะว่านหน้าทองก็มี มีหลายขนาด ขนาดใหญ่สุดประมาณ สูงประมาณหกเซนติเมตร อยู่ในซุ้มสามชั้น ฐานสูง ฐานมีลักษณะบัวหงาย หลายชั้น สังกติสั้น เลยพระนาภี กับระหว่างพระอุระ บางพิมพ์จรดพระนาภี ความงดงาม ไม่แพ้พิมพ์ใดๆ ที่พบในเมืองกำแพงเพชร พุทธคุณมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทางด้านเมตตามหานิยม ทำมาค้าขายคล่อง เจรจาความได้ชัดเจน สง่างาม เชื่อกันว่า ถ้าพกพาเงินทองจะไหลมาเทมา เป็นที่แสวงหาของผู้สะสมพระเครื่องกันทุกคน ศิลปะอู่ทองสกุลช่างกำแพงเพชร ละไม้คล้ายคลึงกับอู่ทองท้องช้าง ชินเงิน กุวัดพระศรีของลพบุรี แต่มีจุดแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย พบขึ้นจากกรุไม่ถึงร้อยองค์ ยิ่งหาองค์สวยๆ และสมบูรณ์นั้นได้ยากมาก หากสวยต้องมีปลอดขาวจับ บางองค์ยังมีชาติแดงเล็กๆ อายุหลายร้อยปี สภาพ ดีแห้งหมาด ระเบิดสนิมดำ ขึ้นบ้าง เค้าโครงหน้า ยังเห็นรายละเอียดเส้นสาย เห็นด้านหลังลายผ้ากดหยาบและลึก ดูง่าย ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ